อ่ะ เกมที่สิบเอ็ด เริ่มครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณ ที่จะบอกว่าเหลืออีกหกเกมสุดท้ายนะครับ บางมิโทรมาบอกอยากกินปลานะ โอ้โดน บางสีนิน แล้วขาวไม่หลุด โหนี่ต้องบอกว่าพะโล้เลยนะ เลือกเลยครับ หกแดงยังไม่มีนะครับ วันนี้ก็ สำหรับนักกีฬาคนไหนที่ทำหกแดงได้เพจวันหนึ่งสี่เจ็ดสนุกเกอร์ก็มอบ สามพัน บาทนะครับ พี่โจ๊กไม่มีไลฟ์สดครับอยู่ในหัวโจ๊กไม่มีนะ อืม อืมจะแรงไปนิดนะน้องไม้ เจตนาเขาจะกินแดงลูก ด้านบนสุดนี่นะทางซ้ายนี่นะครับ ไปไปเข้าห้องน้ำยังไปแล้วครับเมื่อกี้เนี้ย อืมแต่ขาวมันจบไม่ดีนะไบร์ท อย่างนี้หมดเบรกครับ ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะ ที่บนโต๊ะนี่มีเยอะแยะเลยมันไปซุกอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับหมดเบรกต้องกันไว้ก่อนเลยครับ ได้ไปสาม พิมพ์อะไรก็ให้เกียรติน้องเขาหน่อยนะครับ นานๆจะได้เห็นน้องเขาออกอาวุธทีนะ เนี่ยก็ต้องบอกว่าพอเขาถ่ายให้ชมนะก็ไปว่าน้องเขานะพอไม่ถ่ายก็ให้น้องไบร์ทคู่นั่นคู่นี้อยากชมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ พิมพ์อะไรให้เกียรติน้องเขานิดนึงครับ จอดำเลยใช่ไหม จัดไปดิเดี๋ยวต้องบอกไอ้ชัด ห้าหกเจ็ดอะไรอะครับอย่าฝัดคอมเมนต์นะครับ อืม แล้ว โอ้โห ดูลูกนี้ครับสีนิน สวยครับ อย่างนี้ต้องบอกว่าสนุกหมดโต๊ะนะ ไปเลือกไม่แก้ครับสีนินได้ไปหนึ่ง คู่เหลือสองครับ นี่ต้องบอกว่า โดนใครบินไม่บินนะ โดนผมบินนี่ต้องบอกว่า ดวงไม่ดีสุดๆนะโคล่านะ ตกปลากระพงไหมธรรมชาติต้องใส่สลิงไหม อยู่ที่ว่าเป็นเหยื่อปลอมหรือเหยื่อสดครับ อืม แล้วยังไงโฟน เอ้ย ไบร์ทขอโทษ โอ้ มอบตัวครับอย่างนี้ อ่ะ โอกาสของสีนินครับ เจใช่ครับคุณเจ เด้งมาอย่างนี้มีดำครับสีนิน เกือบตรงนะ สำหรับคนที่บอกว่าทำไมน้องแบงค์แทงแบบน้องไบร์ทแทงแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ต้องบอกว่า รายการ แข่งขันกับแมตช์พิเศษเนี่ยมันต่างกันนะครับ อย่างแข่งขันเนี่ยคือ รอบข้างเสียงจะเงียบ ทุกอย่างจะเงียบหมดนะครับ นักกีฬาก็จะมีสมาธิ อย่างแมตช์พิเศษก็ อาจจะมีเสียงรบกวนคนเดินไปเดินมาหลายองค์ประกอบครับ มันแตกต่างกันออกไปนะ และยิ่งเปิด เอ บี แบบนี้เราบอกว่าสีนินนี่ได้เปรียบครับ ใช่ครับ เพราะว่ากว่าจะได้แทงอีกทีต้องรอไปถึงสามไม้เลยนะ ได้ไปสี่ครับ กลับมามีสองครับสีนิน ขาวยังไงโฟน อืม ขาวเปลี่ยนสีนินได้ไปอีกสองครับ เป็นสี่ ดูครับ ลูกยาวๆสีนิลก็เสียบหายเลยนะ ได้ไปอีกสองครับสีนิลเป็นหก เอ บี แบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันคนที่เปิด เอ บี ได้เปรียบอยู่แล้วครับ อืมดูครับจะเอาขาวมาซุกหลังน้ำตาล แล้วโผล่ไหม อ่ะถ้าโผล่อย่างนี้โฟนได้โฉบครับ บางกว่า อืมแล้วขาวมันวิ่งกลับมานะ อ่ะ มาเป็นโอกาสของสีนิลครับ บางกว่าเหมือนกันครับ ต้องบอกว่าแดงลูกนี้นี่มันลงยากลงเย็นจริงๆนะ หนาครับ บางสองคนหนาคนหนึ่งอ่ะโอกาสของสีนิลอีกครั้งครับ โอ้โห อ่ะลงแล้วครับแดงลูกนี้ เขียวลูกนี้ สะกิดเหลืองออกมาเลยไหม อืม อ่ะอย่างนี้กันไปก่อนครับสีนิล โอ้โหดูครับกระดูกแล้วเอาเหลืองมาห้อย โอ้ผ้านี่มันวิ่งจริงนะ วิ่งมานี่ วิ่งมาเหมือนว่าจ่อไปแนบแอบชิ่งอ่ะ ไม่โดนสีนิลได้มาอีกหนึ่งครับเป็นเก้า โอ้โหโฟน สีนิลให้แทงอีกทีหายไปเลยครับเหลือง ได้ไปหนึ่งคู่เหลือสีนิลเหลือแปดครับ ตอนนี้โต๊ะพูนี่เชียร์กันเสียงดังเลยนะเกมน่าจะเหลือน้อยแล้วนะครับ
กลับมานำสิบสี่สาม
โอ้โห
สิบสี่สิบสาม
พี่เสือกลับมานำสิบสี่สิบสามนะ
แทนลงมือ
ใช่ใช่ตามเรียง
ถ้าใครหมดก่อน หรือว่าใครได้เยอะก่อน
ต้องลูกสุดท้าย
อืมไม่ดีครับสีนิล อ่ะโอกาสของน้องไบร์ทครับ อุ้ยบางกว่าไบร์ท อืม อืมตั้งน้ำตาลดีๆนะสีนิลเขี่ยน้ำเงินออกมาด้วยนะครับ นี่ เห็นแล้วเขี่ยได้พอดีเลยนะ ยังไง โอ้จะเอาไปแนบนะโอ้ อืมคุณอะไรเนี่ยกฤษดาบอก แทงแบบนี้ไม่ต้องไลฟ์ได้วะแล้วคุณดูดูทำไมครับ เห็นคอมเมนต์นี้แล้วขึ้นเลยนะ ไปไปเลยครับ ต้องบอกว่าคุณมาแทงกับน้องเขาไหม เก้าครับสีนิน แบนนะครับ ต้องบอกว่าใครว่านักกีฬาตอนนี้นะ ไม่ให้เกียรตินักกีฬานะ แจกตั๋วบินอย่างเดียวครับ ตั๋วบินผมมีไม่อั้นนะ
เออ แล้วหยุดดับหมดเลย หยุดดับได้ไง ดับลูกอยู่จุดเหน่ง
ป๊อปภาคดีๆนะถ้าป๊อปภาคไม่ดี
รับทราบครับ
เออโฟนกลับมาชนะไม่ได้นะ
กินก่อนเลย
เมื่อกี้ไอโยมาชวนผมเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยผมต้องนอนละพรุ่งนี้มีแข่งต่อเนี่ย
อืม
แมนคู่โฟนช้าง AB เนี่ยผมไม่ต้องนอนแล้วผมเบื่อมากเลยเออบอกนี่นี่ก็เลยถามว่าเอาแล้วเล่นยังไงอ่ะ อ๋อแทงพูพี่ไอสัตว์ไปเลยไปไปไปไกลเลย <laughs> ไอโย
ใช่ครับ พอไลฟ์ให้ดูแล้วก็เป็นแบบนี้กันนะ พอไม่มีไลฟ์ก็ถามนะ ว่าทำไมไม่ไลฟ์อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ดูให้เป็นเกมกีฬาครับ อืม สวยครับ ได้ไปอีกสองครับสีนิน ได้ไปสิบสองเลยนะเกมนี้ จบเกมที่สิบเอ็ดนะครับ สีนิลศิษย์เป้า บวก สี่พันหนึ่งร้อย คะแนนแล้วนะ อืม